พอแต่เปิดเข้ามาก็ได้ยินเสียงไก่ขันแจ้วแจ้วโลดเนาะจ้า ทักทายสวัสดีจากชนบทอเมริกา รัฐเวสต์เวอร์จิเนียอีกคือเก่าจ้า กับอีหล่าพิมมี่ศรีอิสาน USA ค่ะ หลายวิดีโอเนาะค่ะ พาเข้าป่าหาหน่อไม้หาเห็ดหลายเนาะจ้า วิดีโอนี้พามาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองนำเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะคะ ขอขอบพระคุณพี่ป้าน้าอาที่น่ารักทุกๆท่านเนาะจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมเพจน้อยๆเพจนี้เนาะจ้า เพจที่นำเสนอเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่อยู่ในชนบทอเมริกาจ้า มื้อใดก็พาแต่เข้าป่าหาหน่อไม้หาเห็ดเนาะจ้า มื้อนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองนำเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะจ้า นี่เป็นบรรยากาศนะคะ โตดาวน์ทาวน์หรือว่าโตอำเภอนะคะ ที่น้องพิมมี่อาศัยอยู่นั่นเองเนาะจ้า พิมมี่อาศัยอยู่ที่เมืองเชปเปิร์ดทาวน์เด้อจ้า รัฐเวสต์เวอร์จิเนียค่ะ อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือรัฐวอชิงตัน ดีซี ประมาณ 1 ชั่วโมง 40 นาทีในการขับรถจ้า ก็ถือว่าบ่ไกลจากเมืองหลวงปานใด แต่ว่าวิธีการดำเนินชีวิตของน้องพิมมี่กับครอบครัว อย่างที่พี่น้องเฮาเห็นเลยจ้า รัฐเวสต์เวอร์จิเนียเนาะค่ะ ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของภูเขาแม่น้ำป่าไม้ พี่น้องก็สิได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติ ชมเพลินๆแบบสบายหูสบายตาก็ว่ากันไปเนาะจ้า ภาพนี้เป็นบรรยากาศสวนผักหลังบ้านของปีที่แล้วจ้า ปีนี้เพิ่งลงเมล็ดเด้อจ้า ฝากติดตามนะคะ รับชมบรรยากาศสวนผักหลังบ้านอีกมุมหนึ่งนำเนาะจ้า มุมหนึ่งของวิถีชีวิตในชนบทอเมริกาก็ว่าได้จ้า น้องพิมมี่นะคะ ได้ทำการปลูกเทิงผักไทยผักฝรั่งจ้ะพี่น้องจ้า ปลูกหลายๆ แล้วก็ทำการถนอมอาหารไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้า เนื่องจากว่าการปลูกผักอยู่นี่ปลูกได้ปีละเทื่อจ้า อากาศหนาวหลายกว่าร้อนนั่นเองค่ะ อเมริกาก็มีทั้งหมดสี่ฤดูจ้ะพี่น้องจ้านะคะ แต่ละฤดูก็ประมาณ 3 เดือนเนาะค่ะ กะช่วงระยะเวลาการปลูกผักกะสิสั้นแน่นะคะ น้องพิมมี่ก็ได้ทำการปลูกหลายๆนะคะ แล้วก็เฮ็ดวิธีการถนอมอาหารโดยการดองไว้แบบนี้ล่ะจ้า มีซุแนวจ้ะพี่น้องจ้า ดองหน่อไม้ ดองผัก ดองถั่ว ดองแตงไปซั้นละจ้า ถือว่านะคะ เก็บไว้กินโดนๆนั่นเองจ้า เว้านำคนบ่อยู่บ่เซา แต่ละมื้อแต่ละเว็นหาแนวเฮ็ดแนวทำไปซั้นละเนาะจ้า บรรยากาศสวนผักหลังบ้านแต่ละปีก็แตกต่างกันออกไปจ้า งามแน่บ่งามแน่เนาะจ้า และผักที่น้องพิมมี่กำลังเก็บอยู่นี่นั่นก็คือ ผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนั่นเองจ้าพี่น้องคะ สายพันธุ์น้องพิมมี่เอามาแต่บ้านเฮาพุ้นเด้อจ้านี่ กินกับป่นกับลาบกับก้อยก็แซ่บจ้า เฮ็ดไปนำเสนอไปซั้นละพี่น้องเอ้ยนะคะ ใครก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะจ้า อีกหนึ่งอย่างที่น้องพิมมี่มักที่สุดนั่นก็คือ การเลี้ยงไก่แบบนี้จ้า ไข่ไก่ออร์แกนิกของเฮาค่ะพี่น้องคะ ซึ่งกะออกไข่มื้อละ 20-30 หน่วยพุ้นเด้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงหน้าหนาวเขาจั่งสิลดจำนวนลงเนาะจ้า น้องพิมมี่ก็ถือว่านะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายเติบจ้า บ่ว่าสิเป็นเห็ดแน่ หน่อไม้แน่ ผักสวนครัวแน่เนาะจ้า ด้วยความที่เฮาขยันขันแข็ง หาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า กะถือว่านะคะ บ่ได้ใช้จ่ายเงินปานใดเนาะจ้า และอีกอย่างนะคะ กะเป็นความสุขนะคะ ส่วนโตนะคะ ความมักส่วนโตกะว่าได้เนาะจ้า ที่มักเข้าไปใช้ชีวิตกับธรรมชาติ สัมผัสถึงธรรมชาติแบบนี้แหละจ้า อีพ่ออีแม่เฮาเคยพาเฮ็ดพาทำ พาอยู่พากินมาเนาะจ้า บ่แม่นอึดแม่นอยากเด้อพี่น้อง แต่ว่านี่คือความมักส่วนบุคคลเลยล่ะจ้า หามาได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะเฮ็ดวิธีการถนอมอาหาร ขนาดเห็ดหูหนูก็ยังได้ตากแข็งไปถ้ากินยามมันบ่มีพู้นเด้อจ้า ส่วนหน่อไม้นะคะ เฮากะเฮ็ดหน่อไม้ดอง หน่อไม้ถุงนะคะ แช่แข็งไว้แหน่หมู่นั่นล่ะจ้า และนี่กะแกงได้หม้อบักใหญ่พี่น้องเบิ่งจ้า ได้รสชาติและก็บรรยากาศถึงอีสานบ้านเฮาอีหลีเด้อค่ะ สำหรับโตน้องพิมมี่เนาะค่ะ ส่วนผู้อื่นสิสัมผัสแนวใดอีหล่าก็บ่ฮู้นำจ้า บรรยากาศแบบทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศแบบฟาร์มงัวหลังบ้านจ้ะพี่น้องจ๋า กลิ่นไอของความเป็นอีสานบ้านเฮา ฮอดอเมริการัฐเวสต์เวอร์จิเนียเลยล่ะจ้า ทั้งหมดทั้งมวลที่นำเสนอมาเนาะจ้า ก็ขึ้นอยู่กับผู้มักนะคะ สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ ไลฟ์สไตล์แต่ละคนแตกต่างกันเนาะจ้า มักไผมักมัน มักบ่คือกันดอกเนาะจ้า อีกกิจกรรมหนึ่งที่น้องพิมมี่มักเฮ็ดนะคะ ในช่วงของหน้าร้อนก็คือการตกปลาจ้ะพี่น้องคะ ตกได้หลายๆ จนว่าเอามาเฮ็ดปลาแดกปลาร้าพู้นเด้จ้า คักบ่นะคะ น้องพิมมี่นะจ๊ะ แนวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจ้ะพี่น้องคะ น้องพิมมี่มักเนาะค่ะ เป็นความมักส่วนบุคคลอีหลีจ้า ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ได้สัมผัสอากาศแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีหลายค่ะพี่น้องคะ รู้สึกว่าคล้ายๆ กันคือจั่งบ้านเจ้าของนะคะ ก็หายความคิดถึงลงแหน่จักหน่อยเนาะจ้า น้องพิมมี่ก็ถือว่าได้แบ่งปันภาพสวยๆ ได้แบ่งปันวิดีโอให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นนำนะคะ ถือว่าพามาเที่ยวก็แล้วกันเนาะจ้า ยังมีหลากหลายวิดีโอหลากหลายฤดูกาลเนาะค่ะ ที่น้องพิมมี่อยากถ่ายทอดนะคะ แบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นนำเนาะจ้า จั่งใดก็กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ในการเฮ็ดวิดีโอนำแหน่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ